กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับคุณอยู่กับผมนะครับต่อนะครับผม ก็ จริงวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน โอเคงั้นขอปิดคลิปแค่นี้แหละโอเคบ๊ายบายครับ แม่เมื่อกี้ล้อเล่น <laughs> คือวันนี้ ผมจะมาแบบว่า ทำน้ำแบบ ที่แปลก ที่ผมยังไม่เคยกิน จะหาวัตถุดิบ จะหา อุ้ยเมื่อกี้ลิ้นพันขอโทษจะหาวัตถุดิบตามบ้าน ว่ามันจะได้อะไรบ้าง โอเซนะครับผมได้ วัตถุดิบมาแล้วนะครับผม นี่ครับผม เจอโซดา แล้วก็ เจอน้ำหวาน นี่ แล้วก็เจอนม เดี๋ยวจะเอามาผสมกันแล้วก็จะมาลองกินดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมเอาแก้ก่อนนี่แก้ นะครับผม ที่เปิดไม่มี แป๊บนึงเดี๋ยวเอาที่เปิดก่อน นี่ครับผมสีโคตรทุเรศเลย เอาใช้มือคนนั่นแหละ สีก็เหมือนนมทั่วไปนะ ผมว่า ชิมกันดูนะครับ ตีขึ้นจมูกครับ แต่รสชาติก็แปลกๆนะผมว่า รสชาติก็แปลกๆเลย ออกซ่าๆแล้วก็ได้กิน กลิ่นความหอมของนม ประมาณนั้นเลย อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคบทสรุปก็คือคนดูอย่าไปทำตาม โอเคครับผม ก็ ถ้าใครอยาก ให้ทำเมนูน้ำอะไรก็แบบ คุณดูคอมเมนต์มานะครับผม ผมจะจัดให้ตามคำขอนะครับผม ผมจะเอาอะไรมาผสมอีกก็ รอดูคลิปหน้าได้นะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม เพราะลามาก่อนมาเอ้าเมื่อกี้ทำไมไม่เล่น <laughs> ไปละคนดู บ๊ายบาย